ได้เวลาลุยป่าละเจ้า หม่อมแม่แชนแนลเข้าป่าแล้วค่ะ
อืม
เอาไปแอลเนี่ย <laughs> เอาไปลุยป่าซ่อหาของป่ากันเลยเจ้า มาเลยค่ะ
เรียก ไปแล้ว เลย
เฮ้ยเราต้องถ่ายแบบที่มันยอก
มีผู้ชายด้วยนะ มันซันมันตามมันไปเลยเนี่ยมันติดตังที่ไฟเนี่ย
มันโจ
ผู้สาวกะ
ระวังนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนามเนอะหนามเนอะ เดี๋ยวแม่จะย่ำเนอะ
น่ะน่ะน่ะกูว่าละ
ไม่ย่ำ
ไปตังอื่นบ่
ตังเดียวเนี่ย
มีตังคุณแม่มันมีตังเรียบข้างนี่บอกไปกัน
โอ๊ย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 
โอ้ยตายละแขนโอ้ยเจ็บโลก
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ
อะไร
ไปได้เหรอ เจ็บ จำมันต้องย่ำอ่ะ หนามนะเจ้าทุกคนระวังหนามนะคะ เดี๋ยวมาแม่จะย่ำหนามให้นะคะ
ไปทางอื่นก็บ่ไปเนาะ
เออเนี่ยน้อยเดียวเหมือนกัน นะ ระวังนะที่นี่
อ่านั่นเราไปไหน
ระวังหนามเนอะ นะ ก็แค่
ลายเพิ่มหมดเลย ก็จะไปถึง ก็จะไปถึงนะฮะ
นี่เพื่อท่านผู้ชมเลยนะเจ้า เหรอ มูลอันประโคมประโคพนามนะ หนามมาเจ้า ก็เป็นหนามหมดเลยอ่ะ
ก็บอกว่าคือมันเรียบข้างไปกับมาเรียบเนี่ย
น่ายังมาลอบไปจากทางข้างน่ะ ได้ปะสู
เรียบข้างเตอะเจอเปิ้ล
อันตอนนี้หมอแม่มาสามารถเข้าไปตังในได้แล้วเจ้าเดี๋ยวหมอแม่จะส่งตัวแทนหน่วยกล้าตายไปแทนนะเจ้าน้องซันนี่สีอีสานเจ้า ซันนี่
ไว้ค่อยไปออกได้น่ะ
ซันนี่สีเมืองโป่งไปพูดแล้วเจ้า เดี๋ยวมาท่าพอ
เมาเมาแล้วอีสาน
เอาเล่เอาเล่มันเจ็บแต่พอเริ่มลายขามันลายมาแล้ว
มาขึ้นมามาอ้าว มาได้มาได้ก้มต่ำ
ก็เดี๋ยวมาท่าพอนะเจ้าว่าจะได้อย่างปิกมาหรือว่าจะกระบาอาดกันอย่างนั้นหรือว่าจะปิกมา อันมือเปล่าพร้อมเท้าที่บาดเจ็บอีวะเดี๋ยวท่าพอนะเจ้า
เอากลับ เอามามาลูกมาเข้ามาเอามา
พอมา
โอ้ยคนนี้เหรอ เอาเอา
ห้ามละโด
ให้จะปิดนี่ละให้ปิดแล้ว ให้ปิดหัวแล้ว
มันไปในอีสานมาแล้วมันจะลงกันน่ะ
ครับดูนะครับดู
ขนาดเพิ่นล้อมหัวนะเจ้าอย่างนี้บุญเข้าไปทางในของเพิ่น
อีสานมาได้แล้ว เดี๋ยวมึงตางมึงหมอออกออกมาจ้างเนอะ
โอ้ถ้ามันมีหนามนี่เข้าได้กับหนาม
มึงพอแล้วนะ
กับหญ้าเต็มเลย ถ่ายครับถ่ายดูครับ โอ้
เอาบาดผีไปเนี่ย
ดูว่า
อันนี้ยังปักมือยังเจ็บเลยเนี่ย
ผลสำเร็จหรือเปล่า
มีไหนค่ะ
อ้าวมาแล้วค่ะ
มาลงป่าสักกำเจ้า
อ้าว หนี
โหลนเจ้าโหลนลาโหลนค่ะเรารู้ว่ามันจะได้แบบโอ้สักกี่แกนเจ้า
หนามกองฉัน ช่วยฉันด้วย
ยิง
แกล้งฉันก็เคอะไปหมดเลย
เสียงอย่างกระเทยเท่า
เสียงกระเทยบ้านนอกค่ะ ฟังไว้นะเจ้านี่ค่ะเจ้าเสียงกระเทยบ้านนอกเจ้า เสียงกระเทยเถื่อนบ้านนอก ถ้าเธอได้มาโอ น้อยกว่า ถ้าเธอได้มาโอน้อยกว่าห้าแก่นนะ
อะไรอะไรหมดปุ่ม
ถ้าจะเอามากอกจดหัวเธอ
อะไรคือมะกอก
อ๋อถ้าได้มาโอน้อยกว่าห้าแก่นนี่เธอเธอโดนมากอกจดหัวแน่ อยู่ไหน
ไม่แต่ประเดี๋ยวนี้นะเลือดเต็มขาฉันเลย
อยู่ไหนก็จะฮิบุญเข้าไปบุญเข้าไปฉันบอกแล้วว่าหนามนักหนามนักก็ไม่ใช่ไม่ให้บุญเข้าไปก็จะบุญเข้าไปติกติก แล้วเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวมาท่าพอนะว่ามันจะได้มาโอกี่แก่น น่าเสียงดังนะเจ้าเคยได้เจ้าเพิ่นมาเนี่ยมึงเฮ้ย จะเข้าไปทำอะไรกันสองคนน่ะ
โอ๊ย
ดูหน้า
ปวดเปียกหมดเลยอ่ะ
ดูหน้าเจ้าดูหน้ากระเทยเถื่อนเจ้า
ขาเนี่ย
หรือสอบเง่าตรงน้ำหน้า
วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นขึ้นทางบนมาเหรอ เดี๋ยวเนาะไม่กล้าถูกจะโพสนะ โอ้ย โอ้ย บอกโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชมค่ะพ่อนี่เจ้าโอมได้แต่เจ้าบะโอค่ะบะโอ
อื
เดี๋ยวเนาะ
มเหนืออยู่ว่าแก่นใหญ่เยอะ
โอ้ยโอ้ยท้อง ดูเลือด
เอฟ
เออแป่งเอาออกแล้วเอาออก
ใส่หัวแล้ว
ใส่หัวเลย ใส่หัวเลย
ภารกิจพิชิตอันมะโอค่ะ ปากันไปเอาอันบะโอในสวนเปิ้นเจ้า เจ้าไปไหน เจ้าเปิดมาแต่อีก่อนนะเจ้าท่านผู้ชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะเจ้าสวัสดีเจ้า